ลำน้ำอูนเป็นลำน้ำสาขาที่สำคัญของแม่น้ำสงครามมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาภูพานในจังหวัดสกลนคร ไหลผ่านหลายอำเภอในจังหวัดสกลนครและนครพนม ก่อนจะลงสู่แม่น้ำโขง ต้นกำเนิดและเส้นทาง ลำน้ำอูนมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาภูพาน ไหลผ่านอำเภอกุดบาก นิคมน้ำอูน วาริชภูมิ พังโคน สว่างแดนดิน พรรณานิคม วานรนิวาส เมืองสกลนคร กุสุมาลย์ อากาศอำนวยในจังหวัดสกลนครและอำเภอนาว่า โพนสวรรค์ ศรีสงครามในจังหวัดนครพนม ลุ่มน้ำ ลำน้ำอูนมีลุ่มน้ำครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 3,543 ตารางกิโลเมตร ความสำคัญ ลำน้ำอูนมีความสำคัญในฐานะที่เป็นแหล่งน้ำสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศลุ่มน้ำโขง ลำน้ำอูนเป็นลำน้ำขนาดกลางมีต้นน้ำอยู่ที่เทือกเขาภูพานเขตอำเภอกุดบาก ไหลลงสู่เขื่อนกั้นลำน้ำอูนซึ่งเป็นเขื่อนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เขื่อนน้ำอูนที่เที่ยวสกลนครริมเขื่อนบรรยากาศดีวิวสุดโรแมนติก แม่น้ำอูนนี้ถือได้ว่าเป็นสาขาที่สำคัญที่สุดของแม่น้ำสงคราม ในตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยค่ะ มีต้นน้ำอยู่ในทิวเขาภูพานก่อนจะไหลลงแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนม ลำน้ำอูนเป็นลำน้ำที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสงคราม ที่เป็นระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำของลุ่มน้ำโขง โดยพาดผ่าน 3 จังหวัดและมีพื้นที่ที่ผ่านจังหวัดสกลนครเป็นส่วนใหญ่ เป็นหนึ่งในแหล่งน้ำ ลำน้ำอูน เป็นลำน้ำสาขาที่สำคัญที่สุดของแม่น้ำสงคราม ในตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีต้นน้ำอยู่ในทิวเขาภูพานจังหวัดสกลนครไหลลงแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนม เนื่องจากเป็นที่ราบสองฝั่งแม่น้ำอูน